เอ็นดูคู่นี้ คุยกันมรึมๆกรูๆแต่ดูแลไม่ห่าง ลิ้นกับฟันรักกันมันส์ดี เป็นคู่รักมาราธอนที่คบกันมายาวนานมากๆอีกคู่สำหรับกรีน อัษฎาพร และธันวา สุริยจักร ล่าสุดมีเรื่องให้แฟนๆเอ็นดู เมื่อฝั่งสาวกรีนว่างเป็นเหตุโพสต์รูปนั่งรถเข็นพร้อมแคปชั่น ไม่ไหวอย่าฝืน ไม่มีที่ยืนก็มานั่งข้างเราได้นะ มานั่งในรถเข็นกับเราไหม เลิกกองแล้วเพ้อเจ้อได้ ทำให้ธันวา แฟนหนุ่มทนความโบ๊ะบ๊ะไม่ไหวเข้ามาแซวว่า อะไรของมรึม อีกฝ่ายเลยสวนกลับ เรื่องของกรูค่ะ FC เอ็นดูความต่อปากต่อคำ นี่แหละลิ้นกับฟัน ตีกันบ้าง รักกันบ้าง ชีวิตคู่มีสีสันมันส์ดี เอ็นดูคู่นี้ คุยกันมรึมๆกรูๆแต่ดูแลไม่ห่าง